ครับผมสวัสดีนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปไร่กาล่ะนะผมตอนนี้ผมอยู่เทอดไทยนะ เมื่อเราเจอแยกของโรงพยาบาลแล้วให้เราเลี้ยวขวาไปได้เลยนะผมเมื่อเราขับมาเรื่อยๆจะมีแยกตรงนี้นะผมไปเส้นทางของหัวแม่คำนะผมให้เราเลี้ยวซ้ายในจุดนี้ได้เลยนะผมซึ่งมันก็จะมีป้ายบอกอยู่นะผมเป็นป้ายสีเหลืองหรือเปล่าเนาะ <laughs> โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคนะผมจากนั้นก็ให้เราขับตรงไปเรื่อยๆนะผมตรงนี้ก็ บอกเลยว่าเส้นทางโอ้โหพี่น้องฮะ ชันนะผมให้เราขับด้วยความ ช้านิดหน่อยนะผม <laughs> ไม่ต้องขับเร็วนะผม ตรงนี้ผมงงนิดหน่อยนะผมค้นหา GPS ว่าไล่อยู่ที่ไหน แต่สุดท้ายไม่มีสัญญาณไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เลย <laughs> ไปเรื่อยๆตาม <laughs> ความถนัดของผมนะผมหวังว่าคงจะมีป้ายเขียนไว้อยู่แบบนี้ผมก็โอเค ขับไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ไม่ได้มีอะไรโอ้โหแบบบอกเลยว่าไกลนะฮะ นะไปครับผมตอนนี้โอ้โหดูครับพี่น้องฮะ แต่ก็ยังดีนะผมที่ มีป้ายบอกนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอเค ผ่านบ้านอาขานี่บ้านอาขามาแล้วนะผมผ่านป้ายนะ จากนั้นครับผมใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงตรงนี้ครับผมโรงเรียนดาด้านะผมดาด้าวิทยาเนาะให้เราเลี้ยวซ้ายได้เลยนะผมจากโรงเรียนดาด้าวิทยาเนี่ยมันก็จะมีป้ายบอกนะผมให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในจุดนี้อ้าวเลี้ยวซ้ายปุ๊บนี่ถนนบอกเลยว่าบ้านห้วยอยู่ปะโซนี่ <laughs> ของคันชันนิดหน่อยนะฮะขับไปตรงไปเรื่อยๆนะผมตรงนี้จะมีป้ายยินดีต้อนรับของหมู่บ้านหรือเปล่าเนาะจะมีป้ายบอกนะผมว่าถึงบ้านห้วยอยู่ปะโซแล้วอะไรแบบนี้นะผมอ่ะ นี่โค้งนี้อันตรายมากเลยนะครับผม <laughs> โอเค ถึงป้ายเรียบร้อยแล้วจากนั้นครับผม นี่ตรงนี้ก็ตรงไปนะฮะตรงไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้ ทางด้านนี้เลี้ยวขวาผมใกล้จะถึงแล้วเส้นทางนี้บอกเลยว่าก่อนจะถึงเนี่ยโอ้โหตรงนี้อันตรายนิดหน่อยนะผมให้เราโอเค ถึงเรียบร้อยแล้ว เที่ยวให้สนุกนะผมบ๊ายบายขอบคุณครับ สวัสดีครับ